รักต่างวัย 21 ปีไปไม่รอด จีน่า อันนา เผยหุ่นแม่ลูกสองจบรัก 5 ปียังอยู่ร่วมชายคาอดีตสามีโอ๊ตวรวุฒิออกมาตอกย้ำกระแสข่าวลือขาเตียงหักเป็นที่เรียบร้อยสำหรับจีน่า อันนา ภรรยาของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ โอ๊ตวรวุฒิที่หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวจากวงในหลุดออกมาว่าทั้งคู่เลิกรา ปิดฉากรักต่างวัย 21 ปีแล้ว ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือที่สร้างความตกใจกับแฟนคลับอย่างมาก หลังมีกระแสข่าวว่าคู่รักสามีภรรยาต่างวัย อย่างคู่ของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่โอ๊ตวรวุฒิวัย 50 ปีกับจีน่า อันนาวัย 29 ปีได้ยุติความสัมพันธ์สามีภรรยาลงแบบเงียบๆเป็นที่เรียบร้อย เหลือสถานะไว้เพียงพ่อแม่ที่ดีต่อกันช่วยกันดูแลลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องโอลาฟและน้องโอลิฟเท่านั้นล่าสุดเมื่อวันนี้ 20 มิถุนายน 65 ด้านจีน่า อันนาภรรยาโอ๊ตวรวุฒิก็ได้ออกมาตอบคำถามผ่านทาง IG Story ส่วนตัวจีอันนาหลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามถึงประเด็นข่าวลือเลิกราที่หลายคนสงสัยว่า Are you divorced? I hope not true. I like watch your families. คุณหย่าแล้วหรือ ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริง ฉันชอบดูครอบครัวคุณมาก ซึ่งหลังจากนั้นจีน่า อันนาก็ได้ตอบคำถามด้วยการโพสต์ภาพด้านหลังของโอ๊ตวรวุฒิที่กำลังจับมือลูกชายเดินไปด้วยกันพร้อมเขียนข้อความระบุว่า Being a good parents and always support each other เป็นพ่อแม่ที่ดีและคอยสนับสนุนกันและกันเสมอ เรียกว่าเป็นคำตอบที่ตอกย้ำกระแสข่าวลือและชัดเจนมาก ซึ่งที่ผ่านมาโอ๊ตและจีน่ามักจะมีมุมน่ารักน่ารักออกมา ให้แฟนคลับได้เห็นบ่อยๆ ก่อนที่จะมีข่าวลือเตียงหัก แต่ทั้งคู่ยังมีภาพร่วมเฟรมวันเกิดพร้อมครอบครัวดูอบอุ่น แต่ถึงจะมีข่าวลือเลิกกันออกมาโอ๊ตและจีน่าก็ยังคงอยู่บ้านเดียวกันทำเอาแฟนๆต่างลุ้นอยากให้คู่นี้กลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม และหวังจะให้เรื่องนี้เป็นเพียงข่าวลือพร้อมรวมไปถึงแฟนคลับที่ติดตาม ก็ต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับให้กำลังใจและเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ